เดี๋ยวนะ โอเคมาแล้ว โอเคเรามาเล่นเกม Kick the Buddy กัน ซึ่งไอ้ Buddy นี่ก็ตัวนี้เนี่ยเอง ผมเอาแบบเกมกองมา อีกแล้ว ซึ่งตอนนี้มันกำลังโหลด ช้าเหลือเกิน ก็รอมันไป รอมันไป รอมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
Now you are under my box's jurisdiction.
อุ้ยตกใจ
Ooh, nice fingers you got there.
น่าอยากเล่นเกมใช่ไหม ไม่ให้เล่นหรอก
I gotta pull myself together.
ฉันไม่มีทางให้แกเล่นเด็ดขาดนะ สเปซกันคืออะไร
Oh, pardon me.
มันเป็น เฮ้ยเดี๋ยวนะ ปิ้ว แค่นี้ โอเคไม่มีอะไร ถังขยะวิเศษดูดทุกสิ่งทุกอย่างได้ เมจิกเลเซอร์
You might want to put that back.
เป็นไง
Excuse me.
ตึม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  เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ไม่เอาทีวีฉันไม่อยากดู
Don't get my box wet.
เอาอย่างอื่น เอาอย่างอื่นเยอะเยลลี่
Boring.
น่ากินซะเหลือเกินดึงดังนะ
Oh!
โอ้ยเยลลี่อะไรวิน่าสยองขวัญนะ
Can you hold the phone steady?
เย้ ดึง
I'm gonna snooze for a while.
เย้ เย
I live in a box.
้ ดูเด้ง กับพื้น
Just call me Indiana. Dun, dun, dun. Hey, it's lonely in here.
โอเคเจ้าเยลลี่
Nothing happens, and I actually like it.
เตรียมตัวผ่าเยลลี่ ฉันจะดู
Matryoshka.
ฉันจะลองชำแหละ เยล ลี่ดูนะ
Ooh, do you know anyone famous? You got anything I could read for a few minutes?
พูด มาก มันน่ารำคาญเข้าใจไหม อ้าว ไหนเยลลี่ล่ะ ไหนเยลลี่ฉัน
Get off me, Freddy!
แป๊บแป๊บแป๊บนะแป๊บนะอย่าเพิ่งไปซนอยู่ในนะมันเป็นไม้
Bludgeon me instead!
อันตรายแหลมคมอันต ราย
Oh my god!
ไม่เป็นไงเป็นไงเป็นไงลงไป
Smell the bee sting.
สบายไหมล่ะ
No. I feel nothing. I buy Band-Aids by the truckload.
ฉันจะหยุดทรมานแกก่อนนะ
My Chihuahua.
ฉันจะโอ้ยไม่ออกเลย เลย เคลียร์ทิ้งหมดเลย
Well, well, well.
I don't like sharp things. Whoa! I think I need a transfusion.
เอออย่าเพิ่งไปใกล้ อยู่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ให้มันบดอ้าอย่าหนีไปไหนสิ ขอก่อนแป๊บหนึ่ง
Just a little off the top, please. Hey, Hannibal, let's watch cartoons instead.
แป๊บหนึ่ง นะ
Sharp, sharp, sharp!
แป๊บเดียวเอง เห็นไหมเดี๋ยวก็ตายเห็นไหม
Ow!
โอ้ my god
The buddy-o-matic, it slices, it dices.
ไม่เอาเลือดสาดเกินไป จะโดนแบน ลบเลือดออกไป
I want a cracker.
แสดงมายากล
Golly, it looks good here.
ของแกออกมา นี่คือมายากลของเจ้า
I'm gonna check out some of the other apps, all right?
ไหนวะ นี่คือ มายากล
Matryoshka!
สด
Holler at you, buddy.
อีพิก นี่เห็นไหมมายากล มายากลจำนวนมาก คืออะไรก็ไม่รู้ที่มันมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยอะไรวะ และเครื่องบินรบอเมริกา
You're so cool!
หรือประเทศไทยวะเนี่ย
Good choice. Use that every time.
แค่เนี้ย
Excellent choice. Oh, yeah, yeah, that, that'll work. Uh, yeah, yeah, that'll work.
อะไรวะเนี่ย อะไร
Excellent choice.
เล่นยังไง อันนี้คือไม่รู้แล้วเล่นยังไง
I could live with that choice.
อันนี้มันจะเป็นพัดลมปะโอ้ยพัดลม
Are we going to play?
ดัดเด่นนะพี่พัดลมกดออก ผมไม่เกี่ยว ผมไม่ได้เป็นข้า
Money well spent.
นี่อะไร รถไฟฟ้า ถ้าจะห้อยแกอยู่ตรงนี้ มาช็อต แกก็เป็นโครงกระดูกอยู่แล้วนี่ ไม่ทรมานฮะ
Hey, it's time to hurt somebody. Splendid.
ทำไมอ่ะ
Oi!
โอ้ my god โอ้ โอ้หัวระเบิด โอ้เวียนหัว อ้าว ไม่ต้องเลย นี่เขียน มาหมดไป
This is rather peaceful.
นี่เอาขนนกไป
Glee!
มันมีดีอะไรวะเนี่ย
Aye!
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ต้องเอาไปจุ่มปะเขียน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 โอ้ยเขียนได้เขียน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 
Oh, fine, yes, that'll work. Good choice.
มันกลายเป็นไอ้นั่นอีกแล้ว
I want to see the basement of the Alamo.
ดูดิ อย่าคิดจะลบ แค่นี้
You got neat things.
ทิ้ง ทิ้ง
Enough! <laughs>
เอาเป็น อะไรอ่ะ เอา เน่าไม่เอา
That's my world.
อืมทุบ ตีเด็ด ตี เด็ด
Oh, God, oh, God, oh, God.
อ๋อ
Mama told me not to come.
ท่านจะลองจรวดมิสไซล์ดี อยู่นะ แป๊บนึงนะท่านผู้ชม
Hey, wait, wait!
โอเค ได้ แล้ว
Isn't it feeling, lady?
วิธีการใช้ก็คือ เอส ไอ สิบทอง
Get some cream.
โอ้
Fork over some dough. You can do it!
โอเค โอ้ไม่ตรงกันเลย
You can win a lot! Doodly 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 doo.
ไม่ตรงกันสักอย่าง เอาเป็นอะไรดีอะ
Be careful, it's quite an old box.
พูดอะไร ฉันไม่เข้าใจ
Hey, get me all broken.
I might vomit.
Bubble gum
Oh!
Bubble gum bubble gum แปะ แปะ
Have you been to the moon?
อยู่นิ่งๆสิแปะอืม แปะอืม
Help me!
แปะอืม อ๋อรู้ละรู้ละทำไมไง
Don't stretch me!
เฮ้ย
I'm not happy that way.
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะ
Enough! Don't!
เดี๋ยวแป๊บนึงมันผิดพลาดทุกคน เอาหัวขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน เออ ส่วนส่วน ไม่ใช่ส่วนแขนแก ยึดส่วนแขนไว้สองข้างแล้ว เดี๋ยวเพิ่งแก ใจเย็นอย่าเพิ่ง backflip อะไร
Oh, that's better. Oh, well, that's better. What do you think, I'm silly putty?
อย่าดื้อ อย่าดื้อเอา
My bones!
เอาแขนแกมา
I'm not Mister Fantastic!
แขนนะแข น
Oh, I almost like that.
เอา แขนมา
Do I look taller now? I'm... I'm not happy that way.
เอาใหม่ เอาแขน ขึ้นมาไหม
Don't stretch me!
แขนขึ้นมา ไหม
Oh, well, that's better.
แขนมาไหม
What do you think, I'm silly putty?
เอาแขนมา
My bones!
เอาแขนมาโอ้
I'm not Mister Fantastic!
my god เอาแขนมาแขนข้างไหนอะ
Oh, I almost like that.
เอา แขนมาเอ
Oh, that's better.
อนั่นแหละ
Do I look taller now? I'm not happy that way.
อย่าเพิ่ง ใจเย็น หยิบได้ง่ายขึ้นละ
I'll never sleep again.
อืมเก็บ
I'm getting post-traumatic stress disorder.
เฮ้ยไม่ได้ยืดยืดตึงเลย อืมอืมอืม อืม เอาแขนมาแขน แขนแกมาอืม
Oh, well, that's better. My bones! What do you think, I'm silly putty?
อืม
No!
แขน
I'm not Mister Fantastic!
แขน เฮ้ยไปไหน
I can't take it!
เอาแขนมัน แขนหรือขาแกฮะ อยู่นิ่งนิ่งเข้าใจ
You're killing me! Oh, I almost like that.
แล้วก็ทำมาร้องโวยวายจังเลยเนี่ย โอเค เงียบ
Oh!
เงียบ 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 ได้ละ
La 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 la.
Oh, God!
ยังไงล่ะอืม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 
Oh, that's better.
มันตัวอะไรวะเนี่ย
Happy that way.
โอเคเราเล่นกับไอ้ ป้านี่ก่อน
Ooh, that's better.
ใครอยาก กินซูชิ
Are those fresh?
ยำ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  ไม่กินเราอ้วนแล้วก็ท้องระเบิด
Buddy hangry!
โอ้โอ้โอ้มาโอ้มาโอ้โอ้อาหารแก กระจอกว่ะ
Yeah, that'll work. Yeah, keep that.
อ๋อ
Yeah, yeah, that'll work, that'll work.
เอาแล้วนะ ฉันจะ
You're so cool. I'm melting. I can't feel anything.
รู้สึกร้อนอยู่นะ
This is bad.
ยังไงก็ตามแกไม่รอดอยู่แล้ว
Oh my God.
หายไปทีละส่วน ทีละส่วน ไป ออกไป ไม่ได้หมายถึง ไม่ได้หมายถึง คนนั้นนะ อืมไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวช่องหาย
Uh, no.
เปิด นี่เนี่ย เป็นไง ทำไม เปิดไหม <laughs> สนุก อ๋อเปิดแล้วว่า
Help me!
หายไปแล้ว ไม่นะไม่ทันอ่ะทำไม นี่มันดูดไม่ได้ ช่างมัน
Uh, no. Blah. Water, water everywhere!
I live in a box.
ฉันจะประหารคนอ้วน อ้าวคนอ้วนหาย เลือดสาดไหมนะ
Don't just stand there and buy something.
โหดร้าย แก๊สพิษ เอ่อ ฉันจะ ทำ ปฏิกิริยา ทำไม ทำไมเรา เรายัดเข้าไป ไม่ได้ทั้งตัว เออมันติดอยู่ชั้นนอก ผิดหมุนผิดด้าน เปิดออกไม่ได้ติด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 แก๊สพิษเก็บติดแก๊สพิษ ติดแก๊สพิษเอาออกมามันออกมา ติดแรดสินะออกไปเข้ามาเข้ามา นี่ หมุนหมุนหมุน เขียวอีกดิ แกก็ตายเลย เด็ด เรียบร้อย ยังรอดอีกเหรอ
Uh, put that back. Yeah, just put it back. Oh! Mama!
เข้าไปเข้าไป
Ow!
จะเข้าไปไม่เข้า
Ow! I'm out! I'm out! Oh, God!
ใกล้ละใกล้สุกละใกล้เกรียมละใกล้เกรียมละ
Oh, oh, oh! No, no, no!
เป็นเกรียมแบบนี้อ๋อ
No. Ow!
พลาดไปทีละส่วน
Ay! Ow!
ทีละส่วนไม่พอ
Ow! Ooh! Oi! Ow!
นี่ไงเป็นไง
What do you think? I'm silly putty?
รังสี ดอท คอม
I gotta pull myself together.
นี่ฝนตกออกมาเป็นรังสี
Want to trade places? Do you know of any puppet modeling agencies?
อ้าว นี่คือนั่นเหรอ เกิดขึ้นมาใหม่
Time out! Rock those slots! Babushka! Pay attention to me. Oh, God, oh, God, oh, God! No!
อืม
I'm a pirate. Arr, just kidding.
ตายซะ และนี่คือ เอ้า ได้
Hey, wipe off the screen, would you?
ฉันจะทำลายหัวของแก ทิ้งมันจุดแรก
Uh, excuse me.
เลอะอะเลอใช่ไหม
You can win lots from them slots.
ยังจะพูดได้อีก แต่พูดได้ไม่นานหรอกแกจะจักกั้นขำได้ไหม
That's not good. Hey, did you see my frog somewhere around here?
เป็นไงคึก อย่าทำหลอดนี่แตกนะอันตรายนะ ไหนลองนี่ไหนลองเล่นดูสิ
Put your money where my mouth is.
ก็ไม่ได้อันตรายนี่นา
Can I go watch the X-Files for a while?
มันก็ไม่ได้อันตราย จอดแล้วเรา สวยอะ ไป โอ้ไปโอ้เอาทำไมโดนลากวะเนี่ย
Enough!
นี่แกทำผิดแกไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องก็ทำผิด ตายแล้วก็ทำผิด เงียบ ฉันจะผลิตหุ่นยนต์ ฉันจะผลิตหุ่นยนต์ของฉันขึ้นมา เธอจะกลายเป็นหุ่นยนต์ได้ไหม
No, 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 not that.
โควิด อะไร ไม่เป็นไร
Choose something else.
เนี่ยรับเลยนะ ถ้าไม่รับก็
Just call me Indiana. Dun, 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 dun.
แบบเนี้ย
Buddy angry.
รับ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 โอ้ เดี๋ยว เจอตัวเขาโคนเหมือนเดิม
You might want to put that back.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลายเป็นหุ่นยนต์นะ นี่ก่อนนี่ ก่อนตัวใหญ่ก่อน
Uh, no, no, not that.
ตัวใหญ่ก็ได้ ตัวใหญ่
Enough! <laughs>
เฮ้ยเป็นไรอะ เป็นไรเป็นไร เป็นไร
Mama!
เฮ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรกลายเป็นตัวอะไร โอ้ไม่เอาไม่เอา ตัวนี้แหละ ตัวนี้ เนี่ยแหละนะที่หนูทดลองของฉัน
Uh, no.
ที่จะกลาย เป็นโรบอท
I live in a box.
นี่คือร่างเต็มตัวของเจ้า พูดมาดิ เฮ้ย
Oh my God.
โอ้ my god ภาษาไม่ใช่หุ่นยนต์ เสียงคือแบบ
Uh, no.
กระจอก อ้าวเนี่ยไงมันเป็นอย่างเงี้ย ไงมันเป็นอย่างเงี้ย
<laughs>
หนาวอ่ะ
Ugh, it also smells bad.
หนาวใช่ไหม
That's not good.
หนาวใช่ไหม ปิ้ว
You're a terrible person.
ลูกโป่งน้ำละลายทุกสิ่ง อะไรอะ อะไรอะ อ๋อ เอาหลุดเลย โอเคไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็ขอจบคลิปแบบเพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย